คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ อำเภอหนองหญ้าปล้องครับ ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือศูนย์น้ำพุร้อนนะครับ เป็นบ่อน้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้างครับไปทุกคนเดี๋ยวตามผมไปดูกันครับ เดี๋ยวพาเดินเข้ามาข้างในแล้วครับ ตอนนี้ครับ นี่ด้านหน้าผมนี้นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าครับ เนี่ยด้านหน้าผมนี้นะครับ ก็เป็นศูนย์ประชาสัมพันธ์ครับ ส่วนด้านซ้ายผมนี้ แต่ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านน้ำพุร้อนนะครับ เป็นเนี่ยที่ป้ายเขาบอกว่าเป็น ห้องอาบน้ำแร่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องอาบน้ำแร่กันนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปกันครับทุกคน จุดด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น บ่อน้ำร้อนนะครับ น้ำพุร้อนที่ให้ประชาชนมาอาบนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ดูด้านในกันนะครับ นี่จุดด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแร่นะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องมาติดต่อที่นี้นะครับ เพื่อที่จะอาบน้ำแร่นะครับ ค่าบริการก็เด็กเล็ก30 บาทครับนี่ต่างป้ายครับ ผู้ใหญ่50 บาทครับผ้าเช็ดตัวผืนละ10 บาทครับ เขาบอกว่าให้นวดเพื่อสุขภาพเนี่ยคนแช่ไม่เกิน20 นาทีนะครับ แต่ผมจะพาไปดู สรรพคุณของการแช่ น้ำนะครับซึ่งอยู่ด้านหน้าผมเนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ จุดบริเวณนี้ก็จะเป็น ห้องสำหรับ อาบน้ำแร่นะครับเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคน ดูประโยชน์ของการอาบน้ำแร่นะครับเนี่ย ก็เป็นเรื่องของ ผ่อนคลายความเครียด แล้วก็ช่วย ให้ผิวดูอ่อนวัยนะครับ แล้วก็กระตุ้น และเสริมสร้างความแข็งแรงให้แก่ระบบภูมิคุ้มกันนะครับบรรเทาอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อปวดขาปวดหลังนะครับ ช่วยขับสารพิษนะครับ แล้วก็เพิ่มพูนประสิทธิภาพให้แก่ระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ ช่วยสร้างสิ่งสกปรก แล้วก็บรรเทาอาการหวัดและไข้หวัดนะครับ อันนี้ก็เป็น ประโยชน์ของการอาบน้ำแร่ที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้องที่อาบน้ำแร่นะครับ ด้านนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องที่สำหรับ แช่นะครับสำหรับแช่น้ำแร่นะครับ ก็จะมีอ่างอาบน้ำให้นะครับ มีชั้นวางของประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นห้องสำหรับ แช่น้ำแร่นะครับ มีสองฝั่งนะครับ ด้านนู้นด้วยนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็น ห้องอาบเหมือนกันนะครับ ก็ลองมา แช่ น้ำแร่กันดูนะครับสำหรับคนที่ ต้องการรักษาสุขภาพนะครับ ก็ลองมา แช่กันดูนะครับ ก็ลองมาอาบกันดูนะครับสำหรับคนที่ใส่ใจสุขภาพนะครับ สำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาแล้วครับ คลิปหน้าผมก็ยังอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ จะไปที่ไหนนั้นคอยติดตามกันนะครับโชคดีครับทุกคน
แช่ตีนร้อนกว่านี้อีกนะ